ผ้าที่มันใช้คลุมอยู่โผล่ออกมาตรงหินทุกคนเจอไหม ดูสิ ไม่ทันหรือไง ไม่ต้องตีเนียนเป็นฤาษีหรอก กูรู้แล้ว กลิ่นมึงชัดเจนขนาดนี้ กลิ่นมึงแรงมากๆมึงรู้ตัวหรือเปล่า
กูอยู่ที่ของกู
มึง ถอดผ้าท่านฤาษีออกเดี๋ยวนี้ มึงจะถอดออกได้หรือยัง ผ้าของฤาษี สวัสดีทุกๆคน ข้าพรานหาญแห่งเมืองลับแล วันนี้ ข้าจะขึ้นไปกราบไหว้ อาจารย์ของข้าที่ข้านับถือมากๆข้าไม่สามารถเอ่ยชื่อได้ ท่านไม่เคยบอกชื่อกับใครแม้กระทั่งข้า วันนี้ ข้า จะเดินทางมายังป่าดิบชื้น ที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ มึงไม่ต้องแอบหัวเราะเยาะกูอีผีบ้า ผีชั่ววิญญาณร้ายมันอยู่ใกล้ๆข้า เสียชีวิตบริเวณป่าแห่งนี้มากมาย ผีสาวผีหนุ่ม ที่ตายที่นี่ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่อาถรรพ์แห่งหนึ่ง ขึ้นชื่อว่าป่าดิบชื้น ไม่แปลกถ้ามีภูตผีวิญญาณ และคนที่เสียชีวิตที่นี่เป็นเรื่องปกติ ข้าพรานหาญ เดินทางมาด้วยความดี ข้าไม่เคยเบียดเบียนใคร ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน พวกมึงก็อย่ามายุ่งกับกู กูขอเตือนไว้ก่อน ถ้าพวกมึงอยากอยู่แบบสงบ อย่ามาเสี่ยงกับกู กูพูดเท่านี้ เดี๋ยวข้าพรานหาญจะขึ้นไปกราบไหว้อาจารย์ข้า เพื่อให้ทุกคนได้เห็นได้กราบไหว้ไปพร้อมๆกัน ท่านไม่ใช่ผู้ทรงศีล แต่ท่านเก่งกว่านั้นและ มีอายุที่มากกว่านั้น อาศัยในป่าไม่เคยออกไปไหน เดี๋ยวเริ่มเดินทางกันดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลา ตอนนี้ เวลา 13 หรือบ่ายโมง ข้าต้องเร่งฝีเท้าก่อนฟ้ามืด เดินทางกันทุกคนไป ทุกคนก็อาจจะคุ้นป่าแห่งนี้ หรือทุกคนหลายคนก็อาจจะเคยดูแล้ว แต่ที่ข้ามาวันนี้ เป็นจุดที่ทุกคนไม่เคยเจออาจารย์ของข้าแน่นอน ที่ข้าเก่งได้ ข้ามีวิชาติดตัวได้ก็เพราะอาจารย์คนนี้เลย ท่านสอนข้าแทบทุกอย่าง ก็อาจจะมีคนที่ทำเหมือนไอ้แฝดนี้เดินมาที่นี่เหมือนกัน หรือไอ้แฝดก็เคยจะมาแล้ว แต่ที่ข้ามาวันนี้ ข้า จะพาทุกคน มารู้จักกับอาจารย์ของข้า ไอ้แฝด ก็ยังไม่เคยเจอ เห็นไหมทุกคนน้ำมันไหลออกมาตามรากไม้ นี่คือธรรมชาติสร้างขึ้น ข้าเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้ น้ำที่ซึมออกมาตามรากไม้แบบนี้ เจอไหม นี่ ความสวยงามของธรรมชาติมันมีมากมาย ถ้ารู้จักค้นคว้า ค้นหา สิ่งใหม่ๆ สวยไหมล่ะ ดู ธรรมชาติที่สวยงาม ถึงข้าจะดูโหดร้าย ในบางเรื่อง แต่ข้าก็มีความชื่นชอบ ธรรมชาติเป็นอย่างมาก อาจารย์ของข้า ท่านจะพรางตัวไว้ ไม่ให้ใครเห็นง่ายๆ ท่านอยู่แบบลับๆไม่เปิดเผยตัวตน ที่ข้ายืนดู ตรงนี้เพราะข้าคิดว่าอยากจะทำที่พัก และจะให้เจ้าแฝดมาช่วยทำไว้ตรงนี้ ป่าดิบชื้นที่นี่ข้าชื่นชอบเป็นพิเศษ เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ น้ำไม่แห้ง มีตลอดปี ข้าต้องขออภัยอีกครั้ง ถ้าข้าถือกล้องไม่นิ่ง หรือทำให้ทุกคนตาลาย ข้าเดินแล้วข้าไม่ค่อยจะรู้ตัว ว่ามันนิ่งหรือไม่นิ่ง ที่นี่มีการมาตั้งที่พักของกลุ่มนายพรานอีกจุด มีขวดบางอย่าง ทุกคนเคยได้เห็นมัน บนนี้จะมีถ้ำ แต่ข้าไม่อาจขึ้นไปให้ดูได้ เป็นที่ลับสำหรับคนป่า ที่นี่มีคนป่าอยู่หนึ่งเผ่า แต่ไม่ใช่คนป่าโหดร้ายอะไร เป็นคนป่าที่ดูแลพื้นป่าได้อย่างดี ไม่ให้ใครเข้ามาทำอะไรไม่ดี ใครที่คิดจะเข้ามาลองดี ไม่รอดแน่ๆ ข้าบอกคำเดียว ที่สำคัญข้าขอขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูเจ้าแฝด แล้วก็ให้กำลังใจข้าในการเดินป่าแบบนี้ ข้าได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในสิ่งที่เจ้าแฝดทำให้ข้าได้รู้ ข้าเป็นแค่พรานป่าธรรมดา ไม่ได้มีความเก่งกล้าอะไรทั้งนั้น ใช้แค่ความสามารถ ความกล้าหาญของข้าในการเดินป่า แค่นี้ก็พอ เดินป่าต้องมีความกล้าหาญ แต่งกล้า อย่าอ่อนไหวเด็ดขาด ถ้าอ่อนไหวเมื่อไหร่ ตกเป็นเหยื่อภูตผีวิญญาณในป่าได้ง่ายๆ ข้าจะต้องดื่มน้ำ ตอนนี้ข้าหิวน้ำแล้ว ข้าขอดื่มน้ำ น้ำธรรมชาติมันช่างหอมหวานจริงๆ ข้าชอบ เดินทางกันต่อ เหมือนมันจะแจ้งเตือนอะไรบางอย่างเจ้าตัวนี้ ข้าต้องปิดก่อน เจ้าแฝดบอกว่าแบตเตอรี่มันจะหมดหรือเปล่าข้าก็ไม่รู้นะ แต่ข้าขอปิดเจ้าตัวนี้สักครู่ เดี๋ยวข้าจะขอนั่งตรงนี้สักครู่ พักเอาแรง สังเกตพื้นป่าไปด้วย เหมือนมีสิ่งไม่ดีอยู่ไม่ไกลจากข้า ข้ารู้สึกว่าเหมือนกลิ่นสาบๆมันจะเข้ามาใกล้ๆตัวข้า ข้าขอนั่งทำพิธีดูว่ามันคืออะไร สักครู่ ข้ารู้สึกว่าเป็นกลิ่นสาบของเสือ แต่ข้ายังหามันไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันแอบอยู่ตรงไหน เหมือนมันอยู่ในคราบของฤาษี มันแปลงกายเป็นฤาษีหรือเปล่า ข้าได้กลิ่นสาบแรงมากๆตอนนี้ ข้ากำลังหาตัวมันอยู่ มันแฝงตัวอยู่ตรงนี้ อย่าให้กูเจอมึงนะ มึงโดนกูแน่ ไอ้สมิงชั่ว ข้าตั้งใจจะไปหาอาจารย์ของข้า แต่ระหว่างทางเนี่ยข้าได้กลิ่นแปลกๆเหมือนสมิง ที่กำลังออกหากินอยู่ แต่ข้าจะขอลองตามหามันดู ตอนนี้ข้าเดินตามหาร่องรอยของสมิงแล้ว เหมือนมันใช้เส้นทางนี้ในการเดินหาเหยื่อของมัน กลิ่นมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นมันแรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากข้า ข้ารู้สึกได้ เหมือนมันแอบข้าอยู่ มันคิดว่าข้าไม่เห็น แต่มันรู้หรือไม่ว่าผ้าที่มันใช้คลุมอยู่โผล่ออกมาตรงหินทุกคนเจอไหม ดูสิ ดูมัน เหมือนจะเป็นชุดของฤาษี มันอาจจะทำลายท่านฤาษีแล้วใช้ชุดท่านฤาษีมาแปลงกายเป็นฤาษีแล้วหลอกล่อให้คนเข้าไปหามัน ไอ้สมิง มึงออกมา มึงไม่ต้องแอบแล้ว กูเห็นมึง มึงคิดว่ากูรู้ไม่ทันหรือไง ไม่ต้องตีเนียนเป็นฤาษีหรอก กูรู้แล้ว กลิ่นมึงชัดเจนขนาดนี้ กลิ่นมึงแรงมากๆมึงรู้ตัวหรือเปล่า ไอ้สมิง มึงมันไม่ใช่ฤาษี มึงเป็นสมิงแปลงกาย อยู่ในคราบของฤาษี ฤาษีไม่แต่งตัวแบบนี้ ไม่แต่งตัวครึ่งท่อนแบบนี้เขาแต่งกันเต็มยศ พอกูรู้ทันมึงทำเสียงดุเลยนะ กูพานหาน จะปราบพวกมึงวันนี้แหละ มึงออกมา จากรู
ไม่ได้เหตุการณ์ มึงเข้ามาทำไม
มึงออกมาไอ้สมิงชั่ว
อยู่ของกู
มึงกำลังทำลายผู้บริสุทธิ์ ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไร
กูไม่ได้ไปหาใคร กูอยู่ของกู
มึงเอาผ้าฤาษีออกมันจะทำให้ฤาษีตนอื่นเสื่อมเสีย ไอ้สมิง
ไม่เกี่ยวกับ
มันเป็นสมิงฝั่งชายแดน ป่าลึกดิบชื้นแห่งนี้ ทุกคนดูไว้ มันน่ากลัวแค่ไหน มึงออกจากคราบ ท่านฤาษีเดี๋ยวนี้
กูอยู่ที่ของกู
มึง ถอดผ้าท่านฤาษีออกเดี๋ยวนี้
กู ไม่จำเป็น ต้องฟังมึง มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสั่งบังคับกู
ถ้าอย่างนั้น กูก็ต้องเล่นไม้แข็งกับมึงแล้วไอ้สมิง พูดกันดีๆไม่ฟัง มึงต้องเจอไม้แข็ง ของกู ทุกคน ข้าขอวางเจ้าตัวนี้ ถ้าข้าไม่วางข้าไม่สามารถสู้กับมันได้ พวกมันไม่ธรรมดา แรงพวกมันเยอะมาก มึงไม่ออกใช่ไหม ไอ้สมิง มึงออกมาจากรู หรือจะให้กูเข้าไป
กูไม่ไปไหนทั้งนั้น
ทุกคนฟังเสียงมัน
นี่
เสียงมันโคตรอาฆาต อย่างนั้นข้าก็ไม่คุยดีแล้ว มา เป็นไงเป็นกัน คุยดีๆไม่ชอบ ต้องเจอแบบนี้
มึงทำอะไร มึงทำอะไรกู
มึง
อะไรกู
กูจะลากมึงมา เทียบกับไม้ไผ่อาคมของกู ฮะ
เรา
ไอ้ทำไม
มึงใคร
มึงจะยังไงกับกู กูจะตอกไม้ไผ่ทับหัวมึงไปเลย นะโมตัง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 ตาโวตาชิกะ
ปล่อยกู
โดชิกะ
มึงเป็นใครมาทำกูทำไม
มึงตาย มึง ไอ้นี่พูดกันไม่ฟัง มึงต้องเจอแบบนี้ มึงจะยอมกูหรือยัง ทุกคน มึงจะเอายังไงกับกู มึงจะถอดออกได้หรือยัง ผ้าของฤาษี เจ็บปวดไหมล่ะ ทรมานไหมล่ะ ในเมื่อพูดกันดีๆไม่ชอบ มึงก็ต้องโดนแบบนี้ ต้องให้ใช้กำลังใช่ไหม ฮะ เจ็บปวดทรมาน นี่แหละผลที่มึงไม่ยอมฟังกู ไม่อย่างนั้นมึงจะไม่เจ็บปวดแบบนี้
กูไม่ทำอะไรมึง กูไม่ทำกูไม่ทำอะไรมึง
<laughs> กูบอกมึงแล้ว คุยกันดีๆไม่ชอบ ชอบให้ใช้กำลังใช่ไหม มันจะตายแล้ว มันโดนอาคมของข้าปิดชีพ มันจะค่อยๆหมดลมหายใจไปเรื่อย แล้วมันก็จะตายไปในที่สุด จะมากราบไหว้อาจารย์ของข้า โชคดีได้ปิดชีพสมิงไปหนึ่งตัวภัยอันตรายในป่า ไอ้ข้าจัดการร่างมันอีกครั้ง ข้าขอปิดเจ้ากล่องนี้ก่อน สวัสดี